ส้นไหนที่จะ
ให้ทุกคนช่วยกัน
ตอบโจทย์พี่กนิกา
จับแล้วมัน อันนี้คือ Iolite sunstone นะครับ ในความแรงเนี่ย Iolite จะแรงกว่าแต่ว่าตามตำราที่เขียนไว้เนี่ยด้าน spiritual เนี่ยด้าน psychic เนี่ยพอๆกันนะครับ แต่มันจะมี ด้านที่เพิ่มเข้ามาทั้งสองอย่างก็คือ ด้านเรื่อง manifestation ทางซ้ายมือจะช่วย manifestation ได้มากกว่า ทางขวามือจะแรงกว่า แต่ว่า เรื่องกระตุ้นศักยภาพทางจิตเนี่ยพอๆกันมันจะเขียนบรรยายยาวเหยียดพอๆกันเพราะฉะนั้น เราไม่ต้องส่องดูสิ มันจะได้เห็นความเข้มความคล้ำมากกว่า เดี๋ยวพวกเราดูในหน้าจอสิว่าพวกเรารู้สึก อะไรยังไงกับเส้นไหนมากกว่ากัน ถ้าเป็นด้านพลังจิตนะเดี๋ยวคุณตู่คุณวิยูช่วยกัน ความรู้สึกเส้นไหนมันเป็นยังไงมากกว่า คอมเมนต์มาหน่อยเด้อ เดี๋ยวผมจะรอนะผมจะให้ทุกคน ดูเทียบกัน คือกำลังทำให้มันเคลื่อนไหวเนาะเพราะว่าเวลาหินเคลื่อนไหวเขาก็จะมีพลังที่ส่องด้านนั้นด้านนี้ออกมาให้เราเห็นชัดกว่า พวกเราจะรู้สึกอะไรยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง ถ้ากระถามด้านจิตวิญญาณด้านไซคิกนะ พวกเรารู้สึกยังไงบ้างผมว่า iolite นะใครว่า iolite ไหม iolite จะ psychic มากกว่า แต่ manifestation เนี่ยไอ้ตำรามันบอกว่า Grey Moonstone เนี่ยมันจะออกแนว excellent มากกว่า เพราะว่า iolite มันมีแค่ sunstone ปะปนอยู่ปะปลายมันก็เลยไม่ค่อยเด่นเท่ากับ ตัว moonstone นะครับสีเทา โอ้เดี๋ยวคำว่าขวาที่หมายถึงตัวไหน iolite หรือ moonstone เพราะว่าผมสลับไปสลับมาก็เลยไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนละ คุณมิยูขวานี่หมายถึงตัวไหน iolite ใช่ไหม เพราะว่า iolite มันก็ขึ้นชื่อด้านเป็นหินกระตุ้นศักยภาพทางจิตมาแต่ไหนแต่ไรแล้วอยู่แล้วนะครับ โอเคทุกคนคิดว่าอย่างไรช่วยคอมเมนต์เข้ามาหน่อย เป็น moon หรือว่าเป็น iolite อ๋อคุณมีอยู่บอกว่า moonstone จะ psychic มากกว่าความรู้สึกเขาเป็นอย่างนั้นนะ Iolite ก็มีแวววาวนะเห็นไหมเนี่ย แต่ว่าจะเป็นแบบประกายเล็กๆ มันก็เลยแบบเหมือนกับจะไม่ค่อยเด่นเท่า Moon ส่วน Moon เขาก็จะมี เป็นเหลือบขึ้นมาสะท้อนแสงอะไรเลยประมาณเนี้ยก็เลยเด่นกว่า แล้วมีเยอะกว่าด้วยในปริมาณของความแวววาวเนาะอันนี้ก็จะ นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย แต่เขาก็จะเป็นหินจักระหก มันจะออกน้ำเงินดำนะต้องส่องไฟ ดูอย่างนี้เหมือนจะเป็นสีเทาแต่ไม่ใช่สีเทาเป็นออกน้ำเงินดำ โอเค พี่แอดก็เชียร์ Moon นะว่า เรื่อง psychic เนี่ย Moon ดีกว่า โอเคถ้าเราเป็นคนที่หากินทางโลกด้วย ต้องการเอาไปขยายพลังอำนาจในการเนรมิตความสำเร็จทางโลกเรื่องเงินเรื่องทองผมก็เชียร์ Moon ก็ได้นะเพราะว่า มันอยู่ที่วัตถุประสงค์การใช้งานเราเนี่ยการเลือกใช้หินแต่ละตัวนะครับ ถ้าเราเน้นแค่ psychic เฉยๆพลังจิตเฉยๆ ก็จะเป็น Iolite เห็นไหมมุมนี้มันจะมีความเป็นน้ำเงินอยู่ตรงเนี้ยให้เห็นว่ารูปเป็นสีน้ำเงินนะ แล้วมีประกายของ sunstone นิดๆหน่อยๆให้เห็นด้วย อ่ะตามนั้น